สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะ ใช่แล้ว ต้นบลูเบอรี่ วันนี้เข้าป่าเข้าดง วันหยุด สุดสัปดาห์พักผ่อนหน่อย พักผ่อนหย่อนใจ วันนี้เราจะไปเดินเขากัน เดี๋ยวเราแวะข้างทางก่อน เผื่อเจอ เห็ด เห็ดกำลังออกเลยตอนนี้
วันนี้อากาศดีมากเลย จะแดดก็ไม่แดด จะร่มก็ไม่ร่ม
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
อากาศกำลังสบายเลยค่ะ มีแดดออกนิดๆ
แอปเปิ้ล ต้นแอปเปิ้ล ทั้งสวยทั้งหอมเลย อืม หอมชื่นใจ เป็นลูกเยอะๆเด้อ เดี๋ยวเดินมารอบหน้า สุกพอดี
ถึงแล้วค่ะ สถานที่สวยงาม ถึงป่าถึงเขาถึงลำธาร สิ่งที่เราปรารถนา
นะคะที่พามา รวมๆเลย คุ้มค่าเลย
คือประเทศนี้ทั้งประเทศน่ะ มีแต่ที่สวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อตั๋วแพงๆค่ะ แค่เสียเงินนั่งรถเมล์แค่ไม่กี่บาท คุ้มค่าค่ะ ใครเห็นว่าสวย คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ได้เลย ใครอยากมาเที่ยว มาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเลย ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยคะคงจะมีคนเล่นน้ำสนุกสนานไปเลยค่ะ แต่ที่นี่อะน้ำเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งนะคะ จับก็ไม่ได้ชาหมดเลยค่ะมือเล่นไม่ได้เลย เดินไปเดินมามาเจอตอซะแล้ว ขี้หมีขี้สดสดเมื่อไม่กี่นาทีน่าจะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ รอยเดินก็เปียกๆอยู่เลย เราต้องกลับแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ออกมาพ้นรัศมีของหมีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้ว แวะป่าข้างหมู่บ้าน สักนิดนึง ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศสวยๆ งามๆมาฝาก ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จะได้เอาธรรมชาติสวยๆมาฝากอีกค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ